สื่ออาสาประชาชนช่วงอาสาเตือนภัยคนพิการนะครับและเช่นเคยครับเรายังอยู่กับคุณนุช สุภัชชานันท์รัญญวิทย์นะครับล่ามภาษามือของเราในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปช่วงของอาสาเตือนภัยคนพิการมีข่าวประชาสัมพันธ์มาบอกเล่าให้ได้รับทราบข้อมูลกันนะครับสำนักงานทางหลวงสิบเขาจะรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป โดยจะรับคนพิการสามอัตราด้วยกันนะครับมีตำแหน่งพนักงานโยธานะครับกลุ่มงานเทคนิคทั่วไปอัตราว่างเนี่ยสองอัตรานะครับสังกัดแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่สามจำนวนหนึ่งอัตราแล้วก็สังกัด แขวงทางหลวงสระแก้ว วัฒนานครจำนวนหนึ่งอัตรานะครับและอีกตำแหน่งหนึ่งครับตำแหน่งพนักงานบริการนะครับ กลุ่มงานบริการอัตราว่างก็หนึ่งอัตรานะครับสังกัดแขวงทางหลวงสระแก้ววัฒนานครนะครับค่าตอบแทนก็เป็นไปตามวุฒิการศึกษาก็คือถ้ามสามถึงมหก ก็จะมีค่าตอบแทนในอัตรา หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับวุฒิปวช อัตราค่าตอบแทนก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทวุฒิปวทอัตราค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นสามพัน กับสิบ บาทนะครับและถ้าใครใช้วุฒิปวสไปสมัครก็จะมีอัตราค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสมัครและยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่ฝ่ายบริหารงานทั่วไปสำนักงานทางหลวงที่สิบ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ รับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึงวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับในวันและเวลาราชการนะครับติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ สอง แปด เจ็ด หนึ่ง นะครับ ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ สอง แปด เจ็ด หนึ่ง นะครับนะหมายเลขครบนะ นะอ่ะ ครับผมอขอบพระคุณมากครับเอาละมาถึงช่วงเวลานี้นะครับอาสาเตือนภัยคนพิการเช่นเคยครับ เรา ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะมาให้ข้อมูลโดยเฉพาะท่านเป็นรองผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองนะครับ ท่านรองผู้กำกับพันตำรวจโทประวิทย์วงษ์เกษมสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย
ครับ
มาพบกันอีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับ
ครับมาพบอีกแล้ว ครับ
นะมาเตือนภัยให้คนพิการ
ครับ
ได้ มีความปลอดภัยในชีวิตปัจจุบันไม่ต้องไปถูกหลอกถูกลวงจากกลุ่มมิจฉาชีพทั้งหลายนะฮะนะคำว่ามิตรจริงๆมันดูดีนะ
ครับ
นะแต่พอเป็น
<laughs> ใช่ครับแต่นี่มีจอจานนะครับ
<laughs> พอมิตร
มิจี้
มิตร มิตรต่อเต่าเราเรือไม่มีปัญหาเพราะ
ครับ
มิตรจอจานนี่เป็นปัญหาเลยนะครับนะพูดถึง
ใช่
คนพิการที่จะถูกหลอกจากบรรดามิจฉาชีพทางทางไซเบอร์ทางออนไลน์เนี่ยนะครับ
ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยพฤติกรรมของบรรดามิจฉาชีพพวกเนี้ยเขาเขามีลักษณะยังไงบ้างครับ
โอ้โหพฤติกรรมของมิเอาจริง
หลากหลายไหม
หลากหลายมาก
หลากหลาย
หลอกทุกมุม นี้ดีกว่าครับหลอกทุกอย่าง
<laughs> หลอกหลอกทุกเม็ด
เหลี่ยมเหลี่ยมทุกดอกครับ
<laughs> เออ
ฉะนั้นแต่มันจะทำให้ ให้เหมือนจริงอย่างที่พี่ฟ้าเพิ่งอ่านข่าวไปเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นตำแหน่งว่างงานคนพิการที่ที่บริษัทเนี่ย
เออ ครับ อืมอืมอืม ใช่ อ่า
เดี๋ยวนี้ก็ก็จะมี ระบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเหมือนมาตรฐานบริษัทที่จะต้องเอ่อมี ซี เอส อาร์ ช่วยเหลือสังคมโดยการรับคนพิการเข้าทำงานอย่างนี้
อ่า อ่าใช่ใช่กฎหมายกำหนด
มิจฉาชีพก็ใช้มุกนี้ไปไปใช้
อืมอืม
หลอกคนพิการมาเปิดบัญชีม้าเหมือนกัน
อ๋อโทรศัพท์มาติดต่อสื่อสารว่ามี
ครับ ติดต่อเลยมีตำแหน่งว่างอ่าตอนนี้มีรับสมัครคนพิการเข้าทำงานเดี๋ยวไปรับถึงที่
งาน เออเออ เออ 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 ก็
เรียบร้อยเลย
ส่งลิงก์มา
ก็มารับสมัคร
ก็
ก็ทำเหมือนรับสมัครเลย
ทำทำ
ทำเหมือนเลยแต่
เป๊ะเลย
บริการคนพิการด้วยเป็นนโยบายบริษัท
แล้วก็สุด พอท้ายสุดคือให้เปิดบัญชี
ก็รับไปเปิดบัญชี
อ๋อ
มาลงทะเบียนบริษัทอ้างว่า
เออ
ต้องเปิดบัญชีก่อนเพื่อรอรับเงินเดือนเพราะต่างบริษัทรับแน่นอนอย่างนั้นอย่างนี้
อืมอืม อืม อืม
ถามว่าคนพิการนะ
อ๋อ
อยู่กำลังหางานอยู่
อ๋อ
กำลังต้องก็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 มีรายจ่ายเหมือนกัน
ใช่
ต้องหาเงินมาจุนเจือครอบครัวเหมือนกัน
อื
ต้องหาเงินมาใช้จ่ายตัวเองเหมือนกัน
ม อืมอืม
ฉะนั้น ก็บริการก็ก็ก็ทั่วไปปกติ
อืมอืมอืม
เหมือนปกติแต่หลอกเปิดบัญชีก่อน
อ๋อเสร็จไปแล้วหนึ่ง <laughs> ถ้าได้เรียบร้อย
เรียบร้อยวันดีคืนดีไม่มันมันเหมือนพิการซ้ำซ้อนนะครับ
เออ
คือพอเป็นคนพิการแล้วโดนหลอกไปเปิดบัญชีม้าแล้ว
อืม
พอโดนเสร็จรออยู่บ้านว่าจะนัดเมื่อไหร่ไปทำงาน
อืม อ่า
ปรากฏว่าตำรวจมาจับอีก
ตำรวจมาไอ้ที่นัดไม่ได้ไปทำงานมีหมายมาเรียบร้อย
ไม่ได้ไม่ทำงาน โดนพอพิการแล้วไม่ได้ทำงานยังจะถูกตำรวจจับดำเนินคดีอีกเนี่ยมันเป็นปัญหาครับ
เออ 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 โอ้ โอ้นี่นี่พฤติกรรมนี่ง่ายๆเลยอันเนี้ยนะครับง่ายๆเลยนะครับ
ง่ายๆเลยง่ายๆเลย ยังจริงๆยังมีอีกหลายอีกอีกหลายแบบนะครับ
อืมอืม ครับอย่างตัวอย่างที่เจอมาที่ท่านรองเจอมา
โอ้โห ยังหลอกกู้เงิน
อ่าครับ
หลอกกู้เงินเอาข้อมูลข้อมูลก่อน
อืม อืม
สุดท้ายแล้วก็เอาข้อมูลในโทรศัพท์เราไป
อ
เอาข้อืมูลใน
ม
ทะเบียนราษฎร์ไป
ครับ
เอารูปหน้าเราไปไปเปิดบัญชีซึ่งซึ่งตอนนี้ธนาคารก็แก้ไขระบบ
อ๋อ อืม ครับ
ให้มันวิธีการเปิดบัญชีดีขึ้นแล้วไอ้ไอ้เรื่องแบบนี้ก็จะน้อยลงไปนะครับ
อ๋อ อืม
ต่อมามีขอข้อมูลอีกอันนี้ไปเปิดบริษัทนี่ที่เพิ่งเป็นข่าวเมื่อวานเลย
อ๋อ ครับ
นะครับอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช้ข้อมูลทั้งคนดีคนไม่ดีฉะนั้น
อืม อืม
ผู้พิการ
ครับคนที่
ไม่จะพิการอย่างเดียว ทั้งคนปกติด้วย
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังนะครับการในการให้ข้อมูลส่วนตัวกับบุคคลอื่น
อืมคน อืม เนี่ยต้องต้องต้องรอบคอบแหละต้องเช็คกันให้แน่นอน
ใช่ครับ
เนี่ยวันก่อนผมเล่นกีฬาอยู่ คุณลุงที่อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์
ครับ
นะ มาถึงเอ้ย ทำอะไรอยู่วะมึงจำกูได้ไหมเนี่ย
อา อานี่มุกมาตรฐานสากล
อ่า มา มุกมาตรฐานเลยนะ
เออมุกมาตรฐานนะ
อันนี้ก็ ลุงแกก็ฮะใคร มึงจำกูได้ไหมมึงจำกูได้ไหมย้ำอยู่นั่นแหละ
อา อาจำได้ไหมโอ้จำไม่ได้น้อยใจนะเนี่ยเออ
เออมึงเป็น เออมึงเป็นมึงเป็นใครนะมึงเป็นใครโน่นนี่นั่นนะเออก็อยู่ตลอดเวลา
อา
เอามึงบอกมาที่มึงเป็นใครนะ
อา
แต่ลุงก็ถามกลับไปนะอะไรก็ไม่ยอมบอกโอ้แค่นี้มึงจำกูไม่ได้เหรอเนี่ย
อา อา
เนี่ย สุดท้ายพอให้บอกชื่อก็บอกชื่อมานะบอกชื่อบอกชื่อเสรีลุงก็บอกเฮ้ยกูไม่มีหรอกเพื่อนชื่อเสรี <laughs> มึงอย่ามาหลอกกูเลยสุดท้ายด่ากลับมาเออเห็นไหม
ครับ
มาแบบเนียนๆเลยเนี่ยดีว่าดีว่าถ้าถ้าด้วยความเกรงใจนะคนไทยนิสัยเกรงใจเกิดไปบอกเออจำได้เออได้เออ
ครับ รู้สึกเสียหน้าที่จำเขาไม่ได้
เออ เออ
รู้สึกกลัวกลัวกลัวเขาโกรธ
เออเออ
นี่กลัวกลัวเขาโกรธฉะนั้น
เออ
ต้องพยายามนึกให้ออกว่าใคร
อืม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 เนี่ย
ใช่ไหมครับ นี่แหละ
เนี่ย
ปัญหาเลย
โอ้โหเนี่ยก็ ดีว่าเราก็เพราะนั้นยุคปัจจุบันก็ต้องไม่เกรงใจกันบอกจำไม่ได้ก็ต้องบอกว่าจำไม่ได้นะจะได้จะได้ไม่มีปัญหาเออนะนะอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับที่อยากจะฝากบอก
จริงอาใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ คือ ใช่
นะสำหรับคนพิการทุกท่านนะครับนะว่าต้องต้องพึงระมัดระวังไม่แต่เฉพาะคนพิการหรอกคนปกติด้วย
โอ้โฮทุกคนเลยดีกว่าทุกคนเลยครับ
ทุกคนเลย ทุกคนเลยอืมต้องระมัดระวัง
เพราะ หลอกทุกมุมจริงๆอย่างยิ่ง
<laughs> นะแต่นี่หลอกโทรมาเนี่ยก็อีกอีกเป็นถือว่าเป็นปกติเลยนะที่ที่จะมีอยู่ทุกวันนี้นะครับนะ
ครับ ครับ
อันนี้ประเภทว่าถ้า หลอกมาแล้วก็กดนู่นกดนี่ ให้เรา เข้าลิงก์ส่งลิงก์มาให้เราอ่า
ลิงก์ อ่าลิงก์เนี่ยกำลังเป็นปัญหาเลย
อืม
นะครับเพราะว่า มันมีแต่ตัวหนังสือไง
อ่า
แล้วลักษณะก็คล้ายของจริงเสียเหลือเกิน
ครับอืม
มีมีหลายๆอย่างที่
อืม
ที่ใช้ตบตานะครับเช่นข้อความคล้ายกันบ้างมีขีดบนกับขีดล่างก็ต่างกันแล้ว
อ่า อ่าครับ อ่าใช่
มีจุดเพิ่มมาตัวหนึ่งก็ต่างกันแล้ว
อ่าใช่
ฉะนั้น ถ้าไม่ละเอียดไม่ระวังไม่ระมัดระวังให้ดีเนี่ย
ครับ
ก็จะจะหลงเชื่อว่าเฮ้ยอันนี้คือลิงก์ของของ
อืม อืม
เอ่อแพลตฟอร์มนั้นจริงๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมไม่ก็ต้องต้องระมัดระวัง
ฉะนั้น ต้องระมัดระวังละเอียด
ผมผมมีข้อมูลที่ที่แนะนำกันไว้บางทีตัวศูนย์เนี่ยศูนย์ปกติเนี่ย
อา
อ๋อมันมันจะมี
เปลี่ยนเป็นโอ
อ่าเปลี่ยนเป็นโอ
ครับ
อ่าศูนย์เป็นโอใช่ไหมวันนี้ก็ต้องดูนะ
ใช่
ว่าว่าศูนย์เนี่ยปกติมันจะเป็นตัวลักษณะยังไงศูนย์บางทีก็เป็นตัวออกผอมๆหน่อยนะถ้าจะดูหมายเลขโทรศัพท์ถ้าเราใช้หมายเลขกันนะแต่ถ้าโอมันจะกลมๆ
ใช่
ใช่ไหม
คือบอกยากครับคือฟอนต์ฟอนต์ฟอนต์แต่ละโทรศัพท์แต่ละเครื่องก็มีหลากหลายรูปแบบ
ออกยากนะ ฟอนต์อืม อืม อ่า
จะอ้วนจะผอมเนี่ยบอกไม่ได้
ก็อยู่อยู่ที่ฟอนต์
อยู่ที่ฟอนต์
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวนี้โทรศัพท์เองก็เลือกฟอนต์ได้
อ๋อเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันหรือ
ครับฟอนต์ฟอนต์เดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจคือรูปรูปแบบตัวหนังสือ
รูปรูปแบบตัวหนังสือตัวหนังสืออันนี้ก็ยังภาษาอังกฤษ
ครับ อา
ที่เห็นอยู่เนี่ย ตัว M เนี่ยบางทีมัน
อ่า N กับ R ติดกัน
อ่า N กับ R ติดกันอ่า
ก็คล้ายกัน
R N ปั๊บเป็นตัว M เลยเออเนี่ยอันนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังคือไม่สังเกตเนี่ยมองผ่านๆมันมันคือ
อ่าตัว M ครับ
M ตัว M แน่นอน
จริงๆแล้วมิจฉาชีพใช้
อืม อืม
ใช้ความสะเพร่า
อ่า
หรือความเลินเล่อของเราด้วยส่วนหนึ่ง
เออ อืม
นะครับซึ่งเอาจริงๆอ่ะคนทั่วไปเขาก็ไม่ได้มาสังเกตกันหรอก มีแต่มิจฉาชีพอะมองเห็น
<laughs> ใช่ ใช่
ว่าตรงนี้คือความเลินเล่อ
ใช่โอ้แต่หลังคือมันพอมีถูกหลอกอย่างนี้กันบ่อยๆเนี่ยเราก็มันเตือนตัวเราเองเหมือนกันนะให้เราเป็นคนช่างสังเกต
นะครับ คือมัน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 ก็ดี
อืม
ตรงนั้นมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ
อืม
การการเป็นคนช่างสังเกตแต่มันจะทำให้ให้เกิดความ
อืม
ผมว่า บางคนก็ทำธุรกิจด้วยกันการส่งอย่างนี้จริงๆ
อ๋อ
หมายถึงอาชีพสุจริตนะครับ
อืม
ก็ส่งลิงก์แบบนี้เหมือนกัน
ฮะ อืม
ทำให้เขาเสียโอกาส
ระแวงอ๋อนะ
ทำให้ให้คนเหล่านี้เขาเสียโอกาส
อืมเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราเราเราจะมีการ จะตรวจสอบกันได้ยังไงกรณีที่อย่าง เอ่อคนพิการทั้งหลายหรือคนปกติโดยทั่วทุกเนี่ยทั่วทั่วไปปกตินี่แหละ
ครับ
จะตรวจสอบยังไงว่าอันนี้มันเป็นพวกมิจฉาชีพ
เอาอย่างนี้เลยแล้วกัน
อืม
คือผมอะผมเป็นแอดมินของของอ่า
ครับ
อ่า ไลน์ Official นะครับ
ครับ
แอท CyberCheck
อืม
นะครับ ก็จะมี
ครับ
คนเข้ามาถามสงสัยนี่แหละว่า
อ๋อ
ว่า เอ๊ะ อย่างนี้มิจฉาชีพไหม อย่างนั้นมิจฉาชีพไหมผมผมก็จะคอยตอบให้
อืม ครับ ครับ
นะครับ บางวันตอบตั้งแต่เช้าครับ เมื่อเช้านี้ตอบตั้งแต่หกโมง เจ็ดโมง ประมาณเจ็ดโมง
อืม
ถึงตีสองตีสามครับ
โอ้โห
ตอบอยู่คนเดียว
ครับ
ก็ถามได้ครับ
โอ้
ถามได้
สามได้ก็สามารถ
ครับดีกว่าโดนหลอกแล้วมาผมต้องมาเสียเวลาอีกเยอะ ผมยอมเสียเวลาตรงนี้ดีกว่า
add ไลน์ CyberCheck ไป
ครับ ไลน์ไลน์เพิ่มเพื่อนครับ
นะ
ด้วยแอด CyberCheck
เพิ่มเพื่อน อ่า
ติดกัน
ติดกัน
แอด แอดก่อนนะครับ แอดแล้วก็ CyberCheck
นะ CyberCheck ก็เอาสะกดภาษาอังกฤษ
ครับ ก็เป็นไลน์ เป็น ไลน์ Official นะครับ
อ่า C Y
B E R
B E R
ครับ
แล้วก็
C H E C K ครับ
อ่า CyberCheck นะครับก็ผมมีจะเป็นตาสัญลักษณ์ที่
ครับ อ่าก็มีไลน์
ค่อนข้างชัดเจนนะครับเนี่ย
Official นอกจากนั้นใช้แอปได้นะครับ
ใช้แอปได้เนี่ยนะเดี๋ยวลองลองซูมให้เห็นไหมฮะลองดูเนี่ยเข้ามา
ครับ
ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเกิดไอ้มิจฉาชีพมันเกิดทำ
แอปหน้าตาแบบนี้ แอปหน้าตาแบบนี้
ทำอาเนี่ยเนี่ยเอาของที่
โลโก้ โลโก้แอปหน้าตา
เอาโลโก้แอปโลโก้แอปที่ที่ท่านรองอ่า
อ่ะอันนี้ได้ไหม เห็นไหมครับ
เอาที่ท่านรองเอาเอาตัวตัวท่านรอง
ข้างหลังเห็นชัดกว่า
อ่าชัดกว่าชัดกว่าอ่าเนี่ย
อ่า อันนี้มี
อ่าเนี่ยนะครับ
ในโลโก้มี
นะจะได้จะได้สามารถที่จะได้
ครับ
เช็คข้อมูลตรวจสอบข้อมูลกันได้
แอปเนี่ยเราก็มีทั้งข้อมูลของวิชาชีพที่เราที่เราดึงมาจากระบบ
ครับ อืม
แล้วก็มีคนแจ้งความ
ครับ
แล้วก็มีตำรวจเนี่ยคอยตระเวนหานะครับคือท่านผู้บัญชาการเนี่ย
อืม อืม
ก็สั่งให้มีการ สร้างสายตรวจไซเบอร์
อืม
นะครับ คือไปเจอไปเจอเว็บปลอม เว็บ
อืม
พนันเว็บ
ครับ
หรือลิงก์ต่างๆที่ผิดกฎหมายเนี่ย
อืม อืม
ก็ จะมาลงข้อมูลไว้
อ๋อ
ในใน CyberCheck นะครับ ฉะนั้น
อืม
ท่านที่เจอนะครับแล้วก็สามารถนำมาตรวจสอบกับ
ครับ อืม
CyberCheck ได้
อืม
นะครับ
คือจริงๆช่วยช่วยทางเจ้าหน้าที่ด้วย อาจจะไปเจอมาสงสัยเอาเข้ามาสอบถามอาจจะเจ้าหน้าที่ส่งมาถามได้เลย
ส่งมาถามได้เลยครับส่งมาถามได้เลย
ถ้าถ้ายังไม่มีข้อมูลอยู่ก็เช็คเจ้าหน้าที่ก็เช็คจะได้รู้ว่าไอ้เนี่ยมิจฉาชีพหรือเอ่อคน
ครับ ครับ ใช่ คือ คือนอกจาก นอกจากผมเช็คแล้วเนี่ย ผมก็เอาไปเตือนคนอื่นต่อด้วย
เออ ใช่ใช่นะ
เพราะถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ย ถามผมได้ครับ
อืม
ถามผมได้
อืมอันนี้อันนี้อันนี้เป็นประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
ครับอันนี้ อันนี้ก็เพิ่งให้คลิปวิธีการตัวอย่าง
เหรอ
วิธีการใช้งาน ทุกครบทุกฟังก์ชัน
อ๋อ อืมอืมอืม
นะครับว่าแต่ละฟังก์ชันเนี่ย
ครับ
ใช้งานยังไงนะครับ จะมี
อ๋อ
จะมีเฉพาะแค่ Facebook เท่านั้นแหละที่ ที่ต่างกับบ้านเพื่อนหน่อย คือต้องมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
อ๋อ อ๋ออันอื่นก็อันนี้เป็นเป็น
อันนี้ อันนี้โทรศัพท์ อันนี้สาย
โทรศัพท์
สายเรียกเข้าและโทรออกแบบอัตโนมัตินะครับ
อ๋อ
ก็ก็หน้าตาอันนี้เป็นของ
อ๋อ
iOS แต่ของ
ครับ
Android มันจะเป็น pop up ขึ้นมา ต่างกันนิดหน่อย
อืม ครับครับนะทีนี้เรา
ครับ
กรณีที่อย่างอย่างอย่างโทรศัพท์เข้ามาเนี่ย
ครับ
นะเราจะมีจุดมีสังเกตได้ยังไงบ้างครับว่าไอ้นี่มิจฉาชีพเข้ามาละ เออเราเช็คได้ยังไงหรือจะต้องเอาเบอร์ เอาเบอร์ที่โทรเข้ามาแล้วไปตรวจสอบ
คือ คือถ้าเป็นทั้งสองระบบครับ
ครับ
Android ทั้ง iOS
อ๋อ
เตือนอัตโนมัติอยู่แล้ว
อืม
นะครับ ถ้าเรามีฐานข้อมูลอยู่
ครับ
นะครับ ส่วนพอถ้าเราถ้าเป็นเบอร์ที่ปกติขึ้นมาธรรมดาแล้วเราไม่ได้เตือนแจ้งเตือนเนี่ย
ไม่
ก็ต้องใช้ วิจารณญาณ
อ๋อ
ของผู้รับโทรศัพท์เป็นหลัก ซึ่ง
อืม
ไม่พ้นเรื่องธนาคารโทรมาอ้างว่าบัญชีไปเปิดที่นั่นที่นี่ถูกอายัด
อืม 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 อืม
มีตำรวจโทรมามีดี
อืม
เอส ไอ โทรมา มีกายฟ้าโทรมาอ้างอย่างนั้นอย่างนี้ครับ
อืม อืม อืม
ฉะนั้น ถามผมก่อนได้
ดาว
ถ้าไม่มั่นใจถามผมก่อนได้ ผ่าน แอด CyberCheck นะครับ
โอ้ มีมีคุณคุณผู้ชม มีอันหนึ่ง เป็นนายทหารด้วยนะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องนี้มากเลย
ครับ
วันดีคืนดีมีโทรศัพท์ไปบอกว่าโทรมาจากตำรวจนะขณะนี้ลูกคุณถูกจับ
อ่ามี
อ่า
มี มี
ลูกคุณลูกคุณถูกจับแล้วก็เอ่อจะต้อง
มีมี ต้องเคลียร์
เสียต้องเคลียร์อ่าต้องเคลียร์
จะต้องเคลียร์
แปดหมื่น
ครับ
เรียกแปดหมื่นนี่ขนาด นายทหารที่ระมัดระวังตัวเรื่องนี้พอดีก็ใช้วิธีการโทรกลับไปหาลูกปรากฏว่า
ครับ
ลูกโทรศัพท์นั้นแบตหมดอีก
อืม จังหวะพอดี
เอางามซะจังหวะพอดีจังหวะพอดีโทรไปหา พ่อว่าลูกโทรมาไหมก็ ไม่ไม่มีโทรมาก็กังวลใจนู่นนี่นั่นปั๊บ
ครับ
สุดท้ายเสียไปแปดหมื่นเพื่อเคลียร์ <laughs> พอลูกกลับมาบอกเอ้า ไหนมึงบอกโดนตำรวจบอกจับอยู่ยาเสพติดอะไรก็ตรง
อ่า
คือตัวเองก็ไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
สุดท้ายก็เลยลูกบอกว่าเปล่าโทรศัพท์แบตหมดจังหวะดูที่คนเนี่ยที่มันจะเสียสตังค์เนี่ยนะ
ครับ
พวกมันมีสุดยอดวิธีการเนี่ยเนาะโอ้
<laughs> อ้าง
อืม
ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งเหมือนจริงยิ่งปลอมครับ
อืมเออเออ
จริงๆต้องบอกอย่างนี้ ยิ่งเหมือนจริงยิ่งปลอม
อืมอันนี้ก็ต้องระมัดระวังมากโดยเฉพาะตอนนี้ที่โดนหลอกบ่อยๆเนี่ยคือ พวกที่เกษียณอายุราชการแล้ว นะ
เอาจริงๆเนี่ย
อืม
ทุกคน ทุก ทุกคนโดนหลอกบ่อยหมดแล้วครับ
อืม อืมอืม
บ่อยหมดเลย
อยู่ถ้าใครจะเออ
แต่แค่ว่าใครใครใครจะถูกหลอกสำเร็จ
<laughs> ใช่โอ้นะ โอ้
ความบ่อยผมว่าเท่ากันแหละ
โอ้
ครับ
เพราะฉะนั้นทางที่ดีคือต้อง ต้องไม่หลงเชื่อก่อนกรณีพวกนี้
ใช่ เอ๊ะก่อนครับเอ๊ะเอ๊ะก่อนครับ
อืม เอ๊ะก่อนนะต้องเอ๊ะ เอ๊ะแล้วเอ๊ะพอเอ๊ะ
ถ้าเอ๊ะเอ๊ะแล้วยังตัดสินใจไม่ได้ว่าปลอมหรือไม่ปลอมถามผมครับ
อ๋อ เออ ถามเข้ามาที่ไซเบอร์เช็คอันนี้ตอนนี้ถ้าเอาแหละคนทั่วไปอาจจะยังอย่างถ้าเนี่ยถ้าฟังรายการอยู่เนี่ยก็
ครับ ครับ ครับ
โหลดมาได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้ฟัง
ครับ
ถ้าไม่ได้ฟังก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คือ
ตอนนี้ทางทางที่แนะนำโดยภาพรวมๆ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับ
อืม
จริงๆปัญหาเนี้ยมันมันมันเริ่มทางทางทางสื่อเองทางผู้ดำเนินรายการทุกรายการทั้งสื่อหลักสื่อรอง
อืม อืม อืม
ทุกสื่อแหละครับ
ครับ
ออกข่าวเนี่ย ผมมั่นใจว่าไม่ใช่ครั้งแรก
โอ้
วันนี้ไม่ใช่ครั้งแรก น่าจะ สามสี่ ปีแล้วดังมาก
อืมอืม
นะครับเรื่องนี้ถามว่าทำไมถึงถึงเข้าไปไม่ถึงประชาชนทุกคน
อืม
ทุกวันนี้ยังมีคนโดนหลอกเรื่องเดิมๆอยู่
ครับ
จริงๆมันไม่มีทางหรอกครับที่สื่อจะเข้าไปถึงทุกคนได้
อืม อืม
ฉะนั้นต้องใช้อาศัยการบอกต่อช่วยๆกัน
ครับ
นะครับ คนนี้เห็นคนนี้ต้องช่วยบอกคนนู้น
อืม
คนนู้นเห็นต้องช่วยบอกต่อคนนั้น อะไรเงี้ย
อ่า
ฉะนั้นถ้าเราไม่ช่วยกันจบครับ
จบ
ขนาดคนในบ้านเดียวกันอ่ะเมื่อวานมีมาคนมาแจ้งความ
อืม
นี่แม่ไปโดนอย่างนั้นอย่างนี้มา
อืม
ถามว่าคนลูกเนี่ยรู้ไหมรู้ ลูกรู้ว่าอย่างเงี้ยถูกหลอกแน่นอนเลย
อืม อืม
แต่ ถามว่าคนในบ้านเนี่ยได้คุยกันไหม ได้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 บอกไหมว่า
อืม
มีมิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้
อืม
ฉะนั้นแอปนี้ก็จะเป็นสื่อกลางอย่างหนึ่ง
อืม
คนในบ้านไม่คุยกันไม่เป็นไรละ เอาแอป
มาผ่านทางนี้มีตัวกลาง
ผ่านผ่านแอปเดี๋ยวผมจัดการให้
เออ
เดี๋ยวผมไปบอกให้นะครับ
ใช่
ผ่านแอป ถ้ายังสงสัยอีกผ่าน ไลน์ Official ได้ ฉะนั้นมันมันต้องช่วยกันกระจายครับ
อืม อืม
ถ้าถ้าเราอยู่ว่าเอ้ยฉันรู้แล้ว แล้วรู้ได้ไงว่าลูกรู้หรือยัง
อืม
และรู้ได้ไงพ่อแม่คุณรู้หรือยัง ฉะนั้นต้องช่วยกันบอกต่อๆกันไปครับ
อืม อืม
ไม่ ไม่ไม่งั้นมันไปทั่วไม่ถึง
อืม
คนไทยทุกคนแน่นอน
คือคนเราเนี่ย หนึ่งตัดนิสัยถ้ากรณีที่จะมีนู่นเนี่ยให้มีตอบแทนเนี่ยตัดนิสัยความโลภก่อน จะช่วยได้ส่วนหนึ่ง เพราะว่าบางทีเห็นเคยเจอว่า
เอา
พ่อเตือนแล้วหรือลูกเตือนแล้วบางทีก็ไม่ฟังกันส่วนหนึ่งก็เฮ้ยมันมันเออ
อ๋อ อันนั้นน่ะคือเขาหลงไปแล้ว
เออหลง
คือคือถ้าเตือนก่อนก่อนก่อนเริ่มเนี่ย
เออ
พอเป็นไปได้
ฮะ
แต่ถ้าเริ่มไปแล้วแล้วค่อยไปเตือนเนี่ย
อืม อืม
อันนั้นหลงไปแล้ว
หลง
หลงไปแล้วถ้าหลงไปแล้วเนี่ย
อืม
คนมีอีโก้สูงมั่นใจตัวเองคิดถูก
อืม อืม
มั่นใจตัวเองถูกต้อง เชี่ยวชาญมาเป็นอย่างดี
ครับ อืม
มันไม่ใช่แค่ว่าคนไม่มีความรู้แล้วถูกหลอกนะ
ครับ ใช่
ระดับด็อกเตอร์ก็มี
อ๋อเยอะเยอะอ๋อ
ระดับ โอ้หัวหน้าส่วนราชการ
อืมอืม
ตำแหน่งใหญ่โต
อืม
โดนมาหมดแล้วครับ
อืม
ฉะนั้นมันไม่ไม่ได้เกี่ยวกับความรู้เลย มันเกี่ยวแค่ แค่ ยังไงอะ
ไอ้ทิฐิตัวเองเนี่ยลดลงมาหน่อย
ที่ใช่อีโก้ครับ
อีโก้เนี่ยนะ <laughs> ลดลงมาหน่อยนะ
ใช่ มั่นใจว่าฉันคิดถูก
ถูก
ฉะนั้นไม่ฟังใครแล้ว
เอออย่ามาตัดฉันฉันจะได้โอกาสของฉันจะได้อย่างเงี้ยเรียบร้อยอืม
ผมผมผมเคยไปเจออะขนาด
อืม
คุยกันอย่างนี้เลย
ครับ
บอกว่าโดนหลอกแล้ว
เออ
เช็คให้ดูเลยว่านี่หลอกนี่หลอกนี่หลอกเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้
อืม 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 อืม
ไม่เชื่อ
อืม <laughs> ไม่เชื่อเลยนะเอาเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องระมัดระวังแล้วก็ต้อง ต้องลดไอ้ไอ้ความ เชื่อมั่นส่วนตัวลงมาหน่อยหนึ่งเพราะยุคปัจจุบันเนี่ย
ลดมาหน่อยครับ ใช่
การถูกหลอกอะไรมันเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
นะท่านรองประวิตรจะฝากอะไรตรงนี้สำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ขณะนี้โดยเฉพาะคนพิการทุกท่านเนี่ยเพื่อที่จะให้เป็นไม่ให้เป็นเหยื่อสำหรับ
ก็ ก็ฝาก
พวกมิจฉาชีพ
ฝากถึงคนพิการและครอบครัวนะครับคนในครอบครัวของท่านคงคงคงมีหลายคน
ครับ
นะครับคุณไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกเพราะว่ามนุษย์มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะ
อืม อืม
ฉะนั้นเมื่อคุณรู้รับรู้วันนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมจะบอกบอกต่อไปถึงคนรอบข้างคุณได้ต้องก็ต้องผ่านทางผู้ที่รับชมอยู่
อืม อืม ครับ
นะครับฉะนั้นทาง รัฐบาลก็ดี
อืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีบชสอทก็ดีนะครับคือคือตำรวจไซเบอร์เนี่ย
อืม ครับ อืม
ตั้งใจทำแอปพลิเคชันเนี่ยขึ้นมาเพื่อ ป้องกันมิจฉาชีพนะครับไม่ให้เข้าถึงประชาชนนะครับทั้งทางช่องทางโทรศัพท์
อืม
บัญชีธนาคารนะครับข้อความเพจลิงก์ ไอ พี อะไรต่างๆทุกชนิดเลยที่ที่ที่มิจฉาชีพใช้อยู่
อืม ครับ
เราสามารถตรวจสอบได้
อืม
นะครับรวมไปถึงคนที่ประกอบทำอาชีพสุจริต
ครับ
นะครับเช่นค้าขายสินค้าออนไลน์
อืม
เปิดเพจต่างๆเพื่อการหาเงิน
อืม
แล้วถูกมิจฉาชีพนำไปปลอมเป็นบัญชีไปเปิดธนาคาร
ครับ
ฉะนั้น มันจะช่วยกันทั้งสองฝั่งนะครับช่วยประชาชนธรรมดาด้วยช่วยผู้ประกอบการให้ประกอบประกอบ
อืม ครับ
ความเกิดความน่าเชื่อถือในการค้าขายด้วย
อืม ครับ
นะครับ แอปเนี่ยช่วยช่วยทุกทุกคนยกเว้นมิจฉาชีพ
อืม
ฉะนั้นมาช่วยกันครับบอกต่อแล้วก็มาลงทะเบียนกับเรา
อืม
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับนะเอาก็ฝากเป็นข้อมูลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนพิการนะครับก็อย่างไรเสียก็อย่าเป็นคนที่ถูกหลอกไปให้เปิดบัญชีม้าอันนี้ก็เป็นสำคัญเพราะนอกจากจะไม่ได้อะไรเลยแล้วอาจจะต้องกลายเป็นผู้ต้องหาด้วยด้วยนะครับก็ฝากขอบคุณวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านพันตำรวจโทประวิตร
ครับ
วงษ์เกษมนะครับท่านรองผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองนะครับที่มาให้ข้อมูลในวันนี้ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับนะครับและเช่นเคยครับต้องขอบพระคุณสำหรับล่ามภาษามือของเราในวันนี้นะครับคุณสุพัชชานันท์รัญวิทย์คุณนุชนะครับก็มาทำหน้าที่อยู่ขณะนี้และต้องขอบคุณสำหรับหน่วยงานที่สนับสนุนให้รายการนี้ได้คงอยู่เพื่อประโยชน์สำหรับคนพิการและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็คือ
ครับขอบคุณครับ
ทางกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับวันนี้สื่ออาสาประชาชนคงต้องลาไปแล้วนะครับวันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับผู้ดำเนินรายการในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นคุณปู่มาทำหน้าที่วันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แม้ตาจะมืดแต่ใจยังมองเห็น โลกที่เป็นด้วยรักไม่เคยจาง แม้เสียงเงียบหายแต่ใจยังร้องดัง บอกทุกอย่างผ่านหัวใจที่มั่นคง แม้ทางเดินจะขรุขระบาง แต่เราอยู่ข้างเธอเสมอ